วันนี้มาดู Vios นะครับ ปี 2013 นะครับ 1.5 ตัว E นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะฮะ น้ำมันล้วนนะครับ คันนี้เดี๋ยวเราจะตัดขายตามสภาพนะครับ คันนี้รถประมูลมานะฮะ รอเล่มประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ป้ายทะเบียนที่ไม่มีมาคือไม่มีมาตามนี้เลยนะฮะ เดี๋ยว พอได้เล่มแล้ว ถ้าลูกค้าซื้อไปก็เอาไปโอนแล้วเอาไปแจ้งย้ายแล้วขอป้ายทะเบียนใหม่ได้เลยนะครับ นะฮะรถเราขายตามนี้เลยนะสเกิร์ตข้างหน้ามีรอยนะครับ สีสันรอบคันนี้ดูสวยนะครับ สีสันสวยนะฮะ สีสันรอบคันดูดีนะ ยางด้อยหน่อยนะครับ นะฮะรถสวยได้ body สวยแล้วก็ มีสะโพกด้านซ้ายนะฮะ มีรอยนะครับ อันนี้ไปเก็บเอานะฮะ นะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ มีสเกิร์ตหลังก็ต้องเก็บนะครับแต่สีตัวรถนี่คือสวยงามนะฮะ สวยเต็มนะครับ นี่นะฮะ ดูโดยรวมโดยรอบนะ นี่ครับ รถได้ body เดิมหมดเลยนะฮะ หน้าท้ายเดิมข้างเดิมซอกเดิมนะครับ เดี๋ยวเราให้ดู แบบเร็วๆเลยดีกว่านะฮะ ดูด้านในภายในเลยดีกว่า โอเคแผงข้างก็ประมาณนี้นะครับ กระจกปรับข้างไฟฟ้านะฮะพวงมาลัยสวยๆเบาะสวยๆเลยนะ ฮะรถซื้อมานะครับไมล์ 87,000 โลนะฮะตามนี้เลยนะเราไม่ได้กอนะครับ มีจอให้นะครับ เกียร์แมนนวลนะฮะ รถสวย ซอกเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างเดิมแผงข้างสวยอันนี้รถ ล้างทำความสะอาดให้แล้วนะครับอันนี้สวยมากเลยนะฮะภายใน โอเคประมาณนี้นะครับ จะดูด้านซ้ายดีกว่า ด้านซ้ายนะฮะภายใน นี่นะครับสวยนะฮะรถเพจปี 2013 แท้นะครับ นะฮะรถสวยขับดีมากเลยช่วงล่างโอเคนะฮะเอาไปเก็บสีนิดหน่อยเองนะครับเดี๋ยวเราให้ดูท้ายกับห้องเครื่องอีกหน่อยนะครับ เรามาดูด้านหน้ากันดีกว่านะครับ มาดี ชมห้องเครื่องดีกว่า ฝากระโปรงได้เดิมนะครับ โลโก้ยังอยู่นะฮะตะเข็บเดิมทุกอย่างเดิมนะฮะซ้ายขวาเดิมน็อตเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ นะครับเครื่องเดินดีเดินนิ่งนะฮะ รถสวย นะฮะ แผงหน้าก็เดิมนะครับ เรามาชมด้านท้ายกันต่อนะครับด้านท้ายก็เหมือนข้างหน้าเลยนะฮะรถได้เดิมฝา ท้ายเดิมนะครับ มุม ด้านขวา มุมด้านซ้าย หัวน็อตไม่มีแกะนะครับ นี่นะฮะภายในสวยนะซับในสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูท้ายยางอะไหล่นะฮะ นี่นะครับอุปกรณ์เครื่องมือครบนะครับ นี่นะฮะหลุมยางอะไหล่แผงท้ายนะครับ แผงท้ายเดิมๆนะฮะ ทุกอย่างอยู่ครบนะรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ก็ ท่านใดชอบ หรือสนใจ นะครับ แล้วก็ รับได้ ในสภาพนี้เอาไปเก็บตามสภาพ ผมว่าสภาพนี้เก็บงานก็ไม่น่าจะเกิน 10,000 บาทนะครับ อันนี้ตีให้ สูงๆหน่อยแต่ว่าถ้าทางเต็นท์เก็บเนี่ยก็ไม่กี่พันบาทนะครับแต่ว่าที่เราไม่เก็บเนี่ยเราจะปล่อยตามสภาพไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้รถในเต็นท์ เยอะอยู่นะฮะรถเต็มเต็นท์อยู่แล้วก็ช่วงนี้ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีก็เลย คันไหนมาเราตัดออกได้เราเอาไวได้เราก็เอาก่อนนะครับ นะฮะไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะรถดีรถคันนี้ขับดีแล้วก็ผมได้ขับกลับมาเองด้วย นะฮะ โอเคใครสนใจก็โทรติดต่อมาตามเบอร์ที่ผมลงเอาไว้เลยนะครับ